ลือกตั้งที่1ใครจะลงสมัครพรรครับเลือกตั้งในพรรคโน้นพรรคนี้ อย่างเขตตั้งที่7ผมเสนอตัวเลยว่าผมจะลงสมัครรับเลือกตั้ง ถามว่ากลัวไหมผมไม่กลัวครับ วันนี้เราเริ่มต้นจากศูนย์ครับ จากที่เรามาขออาสารับใช้พี่น้องประชาชน ถ้าพี่น้องประชาชนเห็นตัวเรามีความดี มีความชอบ และเพียงพอที่จะเป็นตัวแทน เขาก็เลือกครับ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ทั้งที่เป็น FC แฟนคลับที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ วันนี้ก็ ฝนตกนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษฝนตกปล่อยๆก็ถึงไม่กับแรงมาก เนื่องจากพายุเข้า เมื่อวานนี้ก็มาทั้งคืนเลยครับ ก็เป็นปกติครับ เวลาฝนมา <laughs> น้ำก็เยอะนะครับ น้ำมากหลายคนบอกว่าน้ำท่วม เวลาไม่มีฝนก็แล้งนะครับ วันนี้หลายคนก็พะวงกับการเมืองประเทศไทย ว่าจะเดินหน้าไปทางไหน หลายคนก็ฝักใฝ่หลายคนก็เห็นต่าง แน่นอนครับวันนี้ผมออกมาพูดในฐานะที่ผม เป็นตัวแทนพรรคการเมือง และก็เชื่อมั่นว่าประเทศไทยนั้นเรามีรูปแบบการปกครองที่มั่นคง และเป็นรูปแบบการปกครองที่ดีมาก นะฮะวันนี้ หลายคนหลงกล นะฮะเนื่องจากว่านักการเมืองเนี่ยมาจากนักธุรกิจ ส่วนมากถ้าพี่น้องสังเกตดีๆครับนักการเมืองที่มาขออาสารับใช้พี่น้องประชาชนนั้นมาจากภาคธุรกิจ บางคนเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจบ้านจัดสรร คือส่วนมากมาจากนักธุรกิจเขามาทำไมครับเขามาเพื่อต้องการอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจบริหารและจัดการ เงินภาษีพี่น้องประชาชนนั่นก็คือการปกครองประเทศผมพูดเสมอครับว่าวันนี้ บ้านเมืองเรานั้นปกครองในรูปแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เรามีกลไกสำคัญอยู่3ประการนั้นคือ 1. ประชาชน 2. กษัตริย์ 3. องค์กรทางการเมือง ประชาชนจะเข้าสู่องค์กรทางการเมืองโดยผ่านกระบวนการนะครับเลือกตั้ง หรือส่วนหนึ่งก็มาจากการแต่งตั้งนั่นคือการไปสอบคัดเลือกเป็นข้าราชการประจำ อยู่ในส่วนขององค์กรทางการเมืองก็ประกอบไปด้วย ฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการและฝ่ายนิติบัญญัติ ส่วนฝ่ายนิติบัญญัติก็มาจากการเลือกตั้ง แน่นอนครับวันนี้หลายคนหลงกลนักการเมืองดูดีๆครับพี่น้องประชาชนครับว่าเราจะเลือกนักการเมืองคนไหนมาเป็นตัวแทนนั้น เราต้องดูให้ดีและก็ดูที่พรรคการเมืองด้วย หลายคนก็ถามผมว่าทำไมวันนี้ผมถึงตัดสินใจ ที่จะทำงานให้กับพรรคพลังประชารัฐ ทั้งที่ผมนี่ก็เป็นฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองพรรคเล็กหลายพรรค ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าพรรคการเมืองที่จะนำพา ประเทศชาติให้ก้าว ข้ามหรือพ้นวิกฤตในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจและก็ปัญหาทางการเมือง นั่นก็คือพรรคพลังประชารัฐแน่นอนครับแม้ว่าจะมีปัญหาภายในแต่มันก็ลงตัวกันได้ และผมก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ จะให้โอกาสพรรคพลังประชารัฐ แน่นอนครับวันนี้เรายังใช้รูปแบบการปกครองก็คือรัฐธรรมนูญฉบับเดิมอยู่ ยังมีการแก้ไขถ้าหากแก้ไขสมบูรณ์ก็ต้องมีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่เป็น400เขตตอนนี้ก็ยังอยู่ที่350เขต ก็เป็นกรณีที่จะมีเขตเลือกตั้ง400เขตและก็สสแบบบัญชีรายชื่ออยู่ที่100คน วันนี้เราก็ต้องเดินตามเกมทางการเมือง ดังนั้นการที่ผมมาขออาสาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนนั้นเนื่องจากว่า อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงสิทธิและหน้าที่ของตนเอง เข้าถึงการเมืองอย่างแท้จริง ผมจำเป็นต้องเปิดศูนย์ประสานงานแน่นอนครับวันที่1พฤศจิกายนนี้ก็เป็นกรณีที่ ลุงตู่นะครับนายกรัฐมนตรีประเทศไทยจะเปิดประเทศ หลายคนก็วิเคราะห์ออกมาสังเคราะห์มากมายว่าถ้าเปิดประเทศแล้วมันจะทำให้ร่วงหรือมันจะรุ่ง แน่นอนครับคือก็มีการวิเคราะห์สังเคราะห์ในปัญหาข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็เตรียมแผนไว้แล้ว คุณหมอหลายคนก็เห็นด้วยถึงแม้ว่าจะมีการ แพร่กระจายติดเชื้อแต่เราก็มีรูปแบบหรือแนวทางที่จะป้องกัน ตรงนี้เราเตรียมแผนงานไว้แล้วก็เชื่อมั่นในรัฐบาล วันนี้ถ้าเราไม่เปิดประเทศการค้าการขายมันก็ไม่เดินหน้าเหมือนกันครับวันนี้พี่น้องประชาชนก็ต้องเปิดโลกทัศน์ เปิดวิสัยทัศน์ในการที่จะยอมรับความจริง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นปัญหาของโลก และเป็นปัญหาของชาติเราต้องร่วมแรงร่วมใจกัน สิ่งสำคัญ คือการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นบทพิสูจน์ ในความเป็นนักประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชน ในการที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจบริหารและปกครองประเทศ ดังนั้นพี่น้องดูให้ดีนะครับ ดังนั้นนักการเมืองในท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนั้นก็คือนักแสวงหาอำนาจในการที่จะเข้าไปบริหารจัดการเงินภาษีพี่น้องประชาชนต้องดูให้ดีนะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าผมเป็นกลางทางความคิด ในกรณีคนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบต.สอบต.คือเราให้กำลังใจทุกคน และให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในการที่จะเลือก ใครมาเป็นผู้บริหารของอบต.วันนี้เราต้องดูให้ละเอียดรอบคอบครับ นักการเมืองที่อยู่ในระดับท้องถิ่น บางคนก็ประสงค์ที่จะลงระดับชาติอย่างผมนี่ก็ประสงค์ที่จะลงระดับชาตินั่นก็คือระดับสสนะครับ ส่วนการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นนั้นหลายคนบอกว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงแน่นอนครับ timing หรือเวลาในการหมดวาระของนายกก็คือวันที่23นะครับ มีนา23 มีนา 2566 ส่วนจะมีการยุบสภาหรือไม่อย่างไรนั้นมุมมองของผมผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่า การเมืองเมื่อมีการเจรจามีการพูดคุยกันและไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะยุบสภา นะในช่วงนี้หลายคนว่าลุงตู่ยุบสภาแน่นอน ลุงตู่ก็บอกชัดเจนแล้วในคณะครม.ว่าให้รัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยอยู่กันช่วยทำงานจนถึงนะครับการประชุมเอเปก ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าช่วงพฤศจิกา 2565 นั้นในใจลุงตู่ไม่เคยคิดที่ยุบสภา และไม่มีเหตุผลเพียงพอที่ยุบสภาแล้วไปสู่การเลือกตั้ง เพื่อให้พี่น้องประชาชน เลือกตัวแทนทุกวันนี้พี่น้องประชาชนก็มีตัวแทนของพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว มีสสเขตมีสสที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และแบบบัญชีรายชื่อ แน่นอนครับถ้าหากมีการยุบสภาทุกคนที่อยู่ในตำแหน่งก็จะลงสมัครถ้าหากได้กลับมาก็เหมือนเดิมครับเป็นสสในชุดเดิมทำไมไม่ใช้อำนาจและหน้าที่ที่มีอยู่นี้แก้ปัญหา แก้ไขความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และแก้กฎกติกาของสังคมให้มันดีขึ้น นะหลายคนแน่นอนครับอยากเป็นเจ้าของพรรคมาตั้งพรรคเองอย่างผมเนี่ยก็พอเพียง ในกรณีที่ว่าเราต้องการขับเคลื่อน อยากนำแนวความคิดของลุงตู่ และก็นโยบายของที่ลุงป้อมและก็ เลขาธรรมนัสได้คิดขึ้นมาเนี่ยให้ประชาชนเข้าถึง ตัวแทนของประชาชนนั่นคือผู้สมัครรับเลือกตั้ง วันนี้ใครจะลงสมัครรับเลือกตั้งสสในเขตเลือกตั้ง หรือแบบบัญชีรายชื่อต้องแสดงตัวครับ ต้องเปิด รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ในการที่พี่น้องประชาชน จะสนับสนุนหรือไม่ ถ้าวันนี้คุณยังปิดตัวไม่กล้าเปิดเผยตัวเองว่าคุณจะลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่นั้นก็หมายความว่าคุณยังเล่นการเมืองแบบว่าฉวยโอกาส วันนี้เราต้องเป็นตัวแทน ในขณะที่ยังไม่รับเลือกตั้งก็ขออาสาที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน ผมถึงแจ้งให้แต่ละเขต ในจังหวัดศรีสะเกษแสดงตัวเลยครับใครจะลงสมัครรับเลือกตั้งพรรคใดกลุ่มไหน คือให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าถึง ในการที่จะดูเลยครับวิสัยทัศน์ ดูโลกทัศน์ของแต่ละคนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเห็นไหมฮะวันนี้ที่คุณบอกว่า3 เดือนล่วงหน้าถึงจะลงสมัครวันนี้มีเวลาปีเศษคุณเสนอตัวเลยครับ เขตเลือกตั้งที่1ใครจะลงสมัครพรรครับเลือกตั้งในพรรคโน้นพรรคนี้อย่างเขตเลือกตั้งที่7ผมเสนอตัวเลยว่าผมจะลงสมัครรับเลือกตั้ง ถามว่ากลัวไหมผมไม่กลัวครับ วันนี้เราเริ่มต้นจากศูนย์ครับ จากที่เรามาขออาสารับใช้พี่น้องประชาชน ถ้าพี่น้องประชาชนเห็นตัวเรามีความดี มีความชอบและเพียงพอที่จะเป็นตัวแทนเขาก็เลือกครับ เราไม่ต้องใช้เงินอามิสสินจ้างหัวละ200 300 500ไปดึงคะแนน ไปซื้อเสียงพี่น้องประชาชนเพื่อให้ลงคะแนนให้ตัวเอง วันนี้ผมตั้งปณิธานเลยว่า จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนในส่วนที่ตัวเองมีหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญสส หากอะไรที่พี่น้องประชาชนติดขัด และจำเป็นต้องให้ผมช่วยผมก็จะช่วย ส่วนที่แก้ไขปัญหาได้ก็แก้ไข ดังนั้นเราไม่จำเป็นครับ จำเป็นที่ต้องรอให้มีการ ประกาศยุบสภาก่อนหรือบทวาระก่อน เราทำสิครับถ้าเราจะขออาสาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน นะฮะเราไม่เอาเปรียบประชาชนเราไม่หลอกลวงประชาชน ดังนั้นพี่น้องประชาชนอย่าหลงกลนักการเมืองผมรู้ครับในเขตเลือกตั้งที่7เนี่ย นะมีเจ้าพ่อมีเจ้าของธุรกิจใหญ่โตมีเงินร้อยหลายร้อยล้านพันล้านถามว่าวันนี้ผมไม่ได้กลัวเงินเขานะครับ ผมกลัวสิ่งที่กลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับกลัวประชาชนหลงผิด และกลัวประชาชนไม่เลือกตั้งเรา วันนี้ถ้าหากเราสามารถ ขอทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนและประชาชน เห็นความดีความงามและความสามารถของเราเขาก็เลือกครับเขาไม่เลือกเพราะเงินนะฮะ แต่คนที่มาลงสมัครรับเลือกตั้งส่วนมากมาจากนักธุรกิจ เมื่อมีเงินแล้วก็แสวงหาอำนาจเห็นไหมฮะแต่เราเนี่ยไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นแต่เราเนี่ยมีปณิธานในการที่จะขออาสารับใช้พี่น้องประชาชน โดยที่เรามีจิตมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อสาธารณะ วันนี้หลายคนคงรู้ชื่อตัวตนผมดีว่าผมเป็นคนยังไง นะฮะหลายคนบอกว่าทนาย ลงไปทำไมแล้วเงินเราไม่เยอะสู้เขาไม่ได้ ผมไม่ได้ต้องการเอาเงินไปแจกประชาชน ผมต้องการแจกความเข้าใจ ในรูปแบบการปกครองประชาธิปไตย วันนี้ต้องการให้พี่น้องประชาชนนะครับ ดูรูปแบบการปกครองและเข้าใจรูปแบบการปกครองอย่างถ่องแท้ วันนี้ถ้าพี่น้องประชาชนนะครับยังไม่เข้าใจตัวเองยังไม่รู้จิตวิญญาณตัวเองว่าตัวเองมีสิทธิ์มีเสียงในฐานะประชาชน อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยบัญญัติไว้ชัดเจนในมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญ ถ้าพี่น้องประชาชนขายจิตวิญญาณตัวเองโดยเป็นการ หวังผลได้รับเงินจากผู้สมัครนั้นพี่น้องประชาชนไม่ได้เลือก ตัวแทนประชาชนจากจิตวิญญาณของพี่น้องเอง วันนี้ถ้าเห็นว่าบุญถาวรไม่มีความสามารถก็ไม่ต้องเลือก นะฮะเห็นว่าไม่มีความดีพอก็ไม่ต้องเลือกแต่ตราบใดวันใดถ้าพี่น้องประชาชนเห็นความดีความงามความชอบของผมก็ต้องเลือก ผมชัดเจนครับผมบอกว่าวันนี้ผมปักหลัก หลายคนว่าคะแนนของพรรคพลังประชารัฐในเขตเลือกตั้งที่เก็บนั้น มีเพียงแค่ 6,000 กว่าแต้ม ไม่เป็นไรครับอันนั้นเป็นคะแนนส่วนตัวของตัวบุคคลที่ลงสมัครและของพรรค เมื่อปี 2562 พรรคยังไม่มีผลงานจริงๆแล้วพรรคพลังประชารัฐนำโดยลุงตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมีผลงานมากมาย ทำคุณงามความดีเพื่อชาติบ้านเมืองมากมายเพียงแค่ว่าเราเนี่ยไม่ได้นำมาตีแผ่ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องประชาชนได้รับจากการที่ลุงตู่เป็นนายก วันนี้ผมเปิดตัวเต็ม 100% ในการที่จะเปิดศูนย์ประสานงาน ผมก็ถือวันดีเดย์ที่ลุงตู่นะครับเปิดประเทศ ผมก็เอาวันที่1พฤศจิกายนเหมือนกันนะฮะเป็นวันเปิดศูนย์ประสานงานพรรคพลังประชารัฐจังหวัดศรีสะเกษ เขตเลือกตั้งที่7พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเขตเลือกตั้งที่7ใครเดือดร้อนใครมีปัญหาถูกรังแกถูกเอารัดเปรียบมาหาผมได้ครับ อันดับแรกเรามีทุกข์เราต้องมีที่คลายทุกข์ นะฮะคลายปัญหาใครมีปัญหามาหาบุญถาวร นะฮะผมทนายบุญไขข่าวคลายปัญหา ปัญหาที่พี่น้องมีผมก็จะคลายให้ว่ามันคลายรูปแบบไหน บางทีเนี่ยคนเจ็บป่วยอาจจะ โรคซึมเศร้าหรือบางคนมีปัญหาเรื่องการเงิน การดำเนินกิจการทางการค้าหรือชีวิตประจำวันก็มาปรึกษาหารือกัน ไม่จำเป็นต้องเอาเงินนำหน้า เราเอาความดีความชอบ ความจริงใจต่อกัน วันนี้ผมบอกพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดศรีสะเกษในเขตตั้งที่7เลยครับ และผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐโดยเฉพาะท่านธรรมนัส นะฮะและก็ท่านเลขาหมูที่ให้สิทธิและหน้าที่ในผมในฐานะเป็นผู้ประสานงาน พรรคนะฮะเพื่อจัดประชุมตัวแทนพรรคการเมืองพลังประชารัฐจังหวัดศรีสะเกษทั้ง8เขตนะแล้วก็กำกับดูแลในส่วนที่ พี่น้องประชาชนมีปัญหาด้านกฎหมาย นะทุกเขตครับนะเขตเลือกตั้งที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ตอนนี้มี8เขตอยู่ยังไม่มีการแบ่งเป็น400เขตหรือเพิ่มเติมถ้าหากว่าเป็นกรณีที่ต้องแบ่งเขตเลือกตั้ง นะตามรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขและมีการประกาศใช้แล้วก็คงเป็น400เขต เราก็พร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งครับ วันนี้ผมบอกเสมอว่าวันนี้ถ้าหาก ให้ ทำข้อสอบโดยที่มีคนออกข้อสอบไป และให้ไปสอบแข่งขันกันเป็นสสผมไม่ได้กลัวฮะ นะครับผมก็บอกว่าผมนี่ก็ศึกษาเราเรียนมาพอสมควรทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ทุกอย่างนะประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตผมเนี่ยประสบการณ์คือเริ่มเข้าสู่การเมืองตั้งแต่อายุยังน้อยครับ เรียนจบนะฮะก็ไปอยู่หน้าห้องรัฐมนตรีเลย เป็นคนกองงานนะครับของมท.5และเป็นนิติกรพรรคกินเงินเดือนของคณะกรรมการการเลือกตั้งเห็นไหมฮะเริ่มเกี่ยวประสบการณ์ตั้งแต่นะครับตั้งแต่ที่ตัวเองเนี่ยเรียนจบอยู่ในวงการการเมืองมา 22-23 ปี เป็นผู้ช่วยดำเนินงานสส เป็นผู้ชำนาญการ เป็นผู้เชี่ยวชาญสส และเป็นบุคคลหนึ่งที่เข้าไปรับคัดเลือกนะฮะ สมัครรับเลือกเป็นอะไรครับเป็นสว ก็ติด1ใน200ที่มีชื่อที่จะให้คสช.เลือกเอาเพียงแค่50คนสำรองอีก50ปรากฏว่าผมอายุยังน้อยตอนนั้นก็น่าอยู่ที่45-46ย้อนไป 2-3 ปีที่แล้วนะครับทางผู้ใหญ่ก็ผมมองว่าอายุน้อยที่สุดในบรรดาคนที่ไป สมัครรับเลือกเป็นสว200 คนนะครับผมอายุน้อยที่สุด ผมก็รอได้ไม่เป็นไรวันนี้ผมบอกว่าการเข้าไปสู่ตำแหน่งทางการเมืองนั้นมันต้องมาจากอะไรครับการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน ผมไม่อยากเข้าไปในสู่กระบวนการที่ว่าเป็นการแต่งตั้ง คือได้พิสูจน์ครับว่าความดีความงามนั้น บางทีมันไม่เป็นต้องใช้เงินนะครับ ผมมั่นใจครับว่าคนที่ติดตามผมและผมก็ช่วยคดีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะ อำเภออุทุมพรพิสัย จนหนังสือพิมพ์เดลินิวส์มาตีข่าวผมเป็นทนายหัวใจเพชร ช่วยชาวบ้านนะครับหลายๆเรื่องแต่เราไม่อยากพูดย้อนไปว่าเอาความดีใส่ตัวแต่วันนี้เราพร้อมนะฮะที่จะขออาสารับใช้ ไม่ได้พร้อมมาเป็นเจ้านายนะครับ คนที่เข้ามาสัมผัสผม ไม่ว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงตำรวจอัยการภาคษาประชาชน รู้นิสัยสันดานจิตใจของผมดีว่าผมเป็นคนยังไงเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ใช่คนตอแหล ประการสำคัญคือผมเป็นเขยที่นี่ นะคนพื้นที่ที่นี้รู้นิสัยผมดีว่าผมเป็นคนยังไงเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว เขามองออกครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่กลัวนักการเมืองรุ่นเก่านักการเมืองใหญ่ผมไม่กลัวหรอกครับเพราะอะไรครับผมไม่ได้เขามาเลือกผม นะฮะผมคือให้ประชาชนที่อยู่ในเขตเลือกตั้งที่7เนี่ยมาเลือกผม วันนี้พี่น้องประชาชนจังหวัดศรีสะเกษเขตเลือกตั้งที่7นะครับ เดือดร้อนมาหาผมได้เลย คือทุกเรื่องครับโอ้ยเรื่องเงินได้ไหมได้ ไม่มีเงินก็ไปกู้เงิน มีปัญหาการเงินก็แก้ไขปัญหาการเงินเราเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายให้กับบริษัทห้างร้านใหญ่ๆอยู่แล้วนะฮะโรงงานบริษัทห้างร้านราคาที่มีมูลค่าเป็นหมื่นๆล้านเราก็เป็นที่ปรึกษาให้ ภาษาในชาวบ้านที่เดือดร้อนเราจะช่วยไม่ได้ พูดไม่ใช่ว่าเรานี่อวดเก่งนะครับเราต้องช่วย เขาตกทุกข์ได้ยากมาทุกทางใจก็ต้องแก้ปัญหาทางใจ ทุกธุรกิจก็แก้ปัญหาทางธุรกิจ ทุกการเงินก็แก้ปัญหาการเงิน นะครับมันแก้ได้ทางนั้นแหละครับอยู่ที่ว่าการให้เราคำปรึกษาของเรามันชัดเจนตรงไปตรงมาไหมไม่ได้แอบแฝงไม่ได้หวังผลประโยชน์เราต้องการช่วยประชาชนพี่น้องเดือดร้อนเรื่องเกษตรกร นะผมก็ใช้ที่นี่พื้นที่ผมเนี่ยทำเป็นร้านค้าชุมชน นะ จะทำเป็นร้านค้าที่ให้ชุมชนเนี่ย ปลูกสินค้าปลอดสารพิษมาขายมาจำหน่าย แล้วก็ปลูกข้าวปลอดสารพิษ ภรรยาผมเนี่ย ตั้งปณิธานทานเจตลอดชีวิตกับลูกสาวผมยังทานเนื้ออยู่เพราะอยู่ในสังคมก็คือยังไม่ได้ว่าทานเจตลอดชีวิตเป็นภรรยา ผมก็ยังเลี้ยงปลาจะทำตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้มีร้านอาหารมีร้านค้ามีลิสซิ่งนะครับคือไฟแนนซ์แล้วก็สาขาพักคือครบวงจรเลยครับ ให้พี่น้องประชาชนมาเรียนรู้อะไรที่ช่วยประชาชนได้ก็ช่วย นะครับบางคนบอกว่ามีที่นาเป็นร้อยไร่ มูลค่าเป็นสิบสิบล้านแต่ไปกู้เงินธนาคารไม่ได้ เพราะอะไรครับไม่มีเครดิต ทางการเงินคือไม่เดินบัญชี รายรับรายจ่าย ผ่านธนาคาร ธนาคารไม่ได้สนใจว่าคุณมีเงินหรือมีทรัพย์สินเป็นร้อยล้าน ธนาคารดูเพียงแค่ว่าคุณเนี่ยมีกระแสรายวันเงินเข้าเงินออกไหมเราก็ช่วยประชาชน ดีกว่าผลักประชาชนเนี่ยนะครับไปกู้หนี้ร้อยละ3ร้อยละ4ร้อยละ5เราก็เดิน statement ให้เขาแต่งให้เขาพาเขาไปแนะนำพูดคุยกับใครครับ กับธนาคาร มันทำได้หมดทั้งนั้นแหละครับอยู่ที่ว่าเราจะช่วยประชาชนไหมหรือเราจะเอาเปรียบประชาชน พี่น้องประชาชนที่รักครับผมมีปฏิหารแน่วแน่คือผมก็ลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับตั้งแต่ปี 2547 สมัยที่จบใหม่ๆอายุ 28-29 ปีก็ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หนองคาย คนที่หนองคายรู้จักผมดีฮะผมเป็นนักปราศัย เป็นคนที่จับไมค์พูดแล้วเนี่ยนะคนฟังก็เฮเหมือนกันถึงแม้จะเป็นคนพูดเร็วนะครับก็อยู่การเมืองมาตั้งแต่เด็กนะฮะแต่วันนี้คือพร้อมครับ พร้อมที่จะขออาสารับใช้พี่น้องประชาชน พร้อมที่จะมาทำงานตรงนี้ และคือผม ได้ปรึกษาครอบครัวแล้วว่าเราพร้อมที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง นะพี่น้องครับคนเราเกิดมาหลายคนว่ามาเนี่ยเรามีเงินทองมากมายสุดท้ายเราเอาไปด้วยไม่ได้แต่สิ่งที่ฝากไม่ได้ในแผ่นดินนั่นคืออะไรการทำความดีครับ ทำความดี ดังนั้นผมพยายามทำความดีมาตลอดในชีวิตผม ในกรณีที่ผมเนี่ย นะฮะเป็นนักกฎหมายเป็นทนายและก็ทำทุกอย่าง คือให้ประชาชนได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิ์ วันนี้ที่ผมตัดสินใจเลือกพรรคพลังประชารัฐนี้เนื่องจากว่าผมมองแล้วว่าพรรค พลังประชารัฐนี้สามารถที่จะเติบโตเป็นสถาบันทางการเมืองได้ และก็ยังมีคะแนนนิยม ที่พี่น้องประชาชนที่ผมสัมผัสเนี่ยยังมีความรักและศรัทธาในลุงตู่อยู่ ในตัวลุงตู่นี้มีความซื่อสัตย์ครับผมบอกเลยว่าผมก็เป็นคนที่จงรักภักดีต่อชาติและสถาบัน ดังนั้นมันมีแนวความคิดคล้ายกัน ถ้าจะหากไปอยู่กับ อีกฝั่งหนึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับคือผมเป็นทนายที่ปากหมาที่สุดในประเทศไทยแหละครับเพราะอะไรครับคือถ้าหากใครก็ตามที่มาจาบจ้วงมาด่าสถาบันผมรับไม่ได้ หลายคนว่าถ้าพูดอย่างนี้จะมีคนเลือกคุณหรือผมถึงบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของประชาชน ไม่สิทธิ์ของผม ผมมีหน้าที่เพียงแค่ขอเสนอตัว คนจะเลือกหรือไม่เลือกนั้นอยู่ที่ประชาชนไปบังคับประชาชนไม่ได้ และผมก็ไม่ซื้อเสียงด้วย นะครับจะให้ผมเอาเงินไปซื้อพี่น้องประชาชนให้มาลงคะแนนให้ผมเนี่ยผมไม่ทำอยู่แล้ว นะครับ สิ่งที่อยากจะบอกและเรียนพี่น้องประชาชนวันนี้คือความตั้งใจครับ ความตั้งใจ อยากทำความดีเพื่อความดี อยากทำสิ่งที่ตัวเองมีความฝัน อยากทำสิ่งที่ตัวเองนั้นนะครับฝันอยากจะเป็นและนักการเมืองที่ดี คือเป็นที่พึ่งพี่น้องประชาชน ก็บอกกล่าวเล่า10นะครับวันที่1พฤศจิกายน 2564 ผมเปิดศูนย์ประสานงาน นะก็กำลังประสานนะครับไม่รู้ว่าทางท่านเลขาธิการพรรค แล้วก็ คนที่เกี่ยวข้องกับพรรคจะว่างมาเปิดไหมถ้าไม่เป็นไรครับเราก็เปิดที่ส่วนของเราทำได้คือเราขับเคลื่อน ทุกวันนี้ผมก็จะมาพูดคุย กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและทั่วประเทศในกรณีพี่น้องเดือดร้อนก็ส่งเรื่องมาหาผมได้ ผมในฐานะเป็นแกนนำของจังหวัด พรรคพลังประชารัฐก็จะรับเรื่องต่างๆมาวิเคราะห์สังเคราะห์และให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน พี่น้องครับเรามีความเห็นต่างทางการเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ การที่พี่น้องประชาชนหรือใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยมีความเห็นต่าง มันทำให้สะท้อนเห็นถึงอะไรครับความไม่พอใจรัฐบาลหรือความไม่พอใจพรรคการเมืองผมเหมือนกันครับผมต้องรับฟัง สิ่งที่น้องประชาชนออกมาเป็นม็อบมาต่อต้าน ลุงตู่นะฮะลุงป้อมมันก็เป็นเรื่องที่ดี วันนี้อยากนำเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพรักเลยว่า สิ่งไหนก็ตาม ขอให้พี่น้องประชาชนดำเนินการเลยครับดำเนินการพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้น ให้มันเข้าใจว่าเราคือ มีบทบาทหน้าที่อย่างไร พี่น้องครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ก็มาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษ ผมก็จะไลฟ์สดทุกวันนะฮะอาจจะเช้าเย็นในกรณีความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน และก็จะตั้งเพจนะฮะพรรคพลังประชารัฐ จังหวัดศรีสะเกษขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางรับข้อมูลข่าวสารและก็นำข้อมูลข่าวสารของรัฐบาลเนี่ยมาตีแผ่ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้ก็ยังใช้เพจยังใช้ Facebook ส่วนตัวไลฟ์สดอยู่ ต่อไปนี้ก็จะมีเพจของพรรคพลังประชารัฐจังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องที่เป็น FC แฟนคลับผมก็ ฝากนะครับให้คำแนะนำเข้ามาใครมีความรู้ดีๆมีข้อคิดดีๆจากแนะนำผมก็ยินดี รับฟังไม่ใช่ว่าไม่รับฟังพี่น้องประชาชนนะครับผมมีหน้าที่รับฟังความคิดเห็นทุกคน นะครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ก็มีความตั้งใจจริงที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในเขตเลือกตั้งที่7จังหวัดศรีสะเกษในนามพรรคพลังประชารัฐ ส่วนจะได้ลงจริงหรือไม่อย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับผู้บริหารของพรรคในการจะพิจารณาแต่ผมประกาศแน่วแน่เลยว่าวันที่1พฤศจิกายน 2564 จะเปิดศูนย์ประสานงานพรรคพลังประชารัฐจังหวัดศรีสะเกษใช้พื้นที่บ้านผมเป็นศูนย์ประสานงาน ของทั้ง8เขตถ้าหากมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายใหม่และก็มีแบ่งเขตใหม่แน่นอนครับเราก็จะใช้ตรงนี้เป็นศูนย์ประสานงานเป็นส่วนกลางของจังหวัดในการรับข้อมูลข่าวสารประสานงานทุกเขต ก็ฝากถึงพี่น้องชาว จังหวัดศรีสะเกษสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเขตเลือกตั้งที่3และก็ที่5ที่6นะครับก็รอวันกำหนดที่ผมจะ หารือกับทางหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อที่จะจัดประชุมเลือกตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเขตเลือกตั้งที่3ที่5ที่6ก็คงต้องเจอกันพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับต้องการเสนอแนะ ความคิดเห็นส่งไปถึงลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและก็ร้อยเอกธรรมนัส นะครับพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคเตรียมไว้เลยนะครับเขตเลือกตั้งที่3ก็เตรียมเลยนะครับเขตเลือกตั้งที่5ที่6ก็คงเร็วๆนี้นะฮะก็อยู่ระหว่างการทำหนังสือแจ้งกกต.
ท่านหัวหน้าพรรคต้องแจ้งไปนะครับ แล้วก็ทางผมในฐานะผู้ประสานงานของจังหวัดก็จะให้ตัวแทนพรรคการเมืองประจำ เขตเลือกตั้งที่ 3 ที่ 5 ที่ 6 นั้นกำหนดสถานที่วันเวลาเพื่อจัดประชุมนะ เลือกตัวแทนพรรคการเมือง ประจำจังหวัดของพรรคพลังประชารัฐวันนี้ก็บอกกล่าวเล่าสิบในนามของบุญถาวรปัญญาสิทธิ์นะครับเป็นแกนนำจังหวัดในการดูแลการจัดประชุมเลือกตัวแทนพรรคพลังประชารัฐ หลังจากนั้นพี่น้องครับการขับเคลื่อนก็ต้องขับเคลื่อนต่อไปเราจะมาขับเคลื่อนแค่วัน2วันเดือน2เดือนไม่ได้ ระยะเวลาที่เหลืออยู่จากวันนี้ถึงวันที่ 23 มีนา 2566 จะเป็นบทพิสูจน์ในการทำหน้าที่นักการเมือง ของพรรคพลังประชารัฐ พี่น้องก็ดูครับว่าพรรคไหนมีความจริงใจเปิดกว้างให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงนั่นแหละครับพี่น้องก็เลือกผมไม่ได้บอกว่าต้องเลือกผมไม่ได้บอกว่าต้องเลือกพรรคพลังประชารัฐเลือกคนที่พี่น้องรักพรรคที่พี่น้องชอบเพื่อเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจปกครองประเทศการเลือกนักการเมืองหรือพรรคการเมืองต้องดูให้ดี ถ้าหากดูไม่ดีแล้วมันเสียโอกาสพี่น้องครับ วันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐและในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและในฐานะประชาชนชนไทยหัวใจรักชาติรักสถาบันวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ